วันนี้ยังอยู่ใน บอดี้นี่แหละแต่ว่า ไม่ใช่บอลอันนี้นะอันนี้คือ อันนี้อยู่ในอีกเกมนึงนะเพราะว่าในมอดเขาไม่ยอมอัปเดต ถามว่าทำไมใช้น้ำโค้กไม่หมดเดี๋ยวผมเปิดโหมดให้ดู ไม่ใช่ดิไอ้น้ำโค้กนี่คือนี่ไง อันนี้คือใช้แบบจำกัดใช่ไหมอันเนี้ยอันนี้คือน้ำโค้กอย่างนี้ แล้วก็นี้ก็คือไม่จำกัดนี่ไง แต่ว่าทำไมเขาไม่ยอมจำกัด stamina ให้ด้วย นี่ นี่ทะลุ map มันมีอันนี้ไงถ้าไม่มีอันนี้ก็ไม่ทะลุนะ นี่สมมติให้ดู ดูไม่ทำข้อสอบป่ะทำแล้วนี่ ไปนู่นเลยไปนู่นเลยนะ ไปนู่นไปนู่นไป ไปนู่นเลยนะ ไปตรงนู้นเลยไปตรงนู้นเลยเออ ไปตรงนู้นนะ
ดูดิน้ำแห้งแล้ว
เฮ้ย
นี่คือน้ำแห้งแล้ว
ไป โอ้ย ไปด้วยกันเลยไปไปนู่นไปไป ไปนะไม่ต้องกลับมา ไปตรงนู้นเลย โอ้ยไม่ต้องลากครูมาหาเลยนะ เออกวาดไปอย่างนั้นแหละ ไม้เสียงไม้เงียบไปละ ไม่ต้องผลักมา ไปตรงนี้ ไปตรงนี้ไป
อ่ะ
แต่ผมสงสัยอย่างนี้ก็คือไอตัวโดดเชือกไอ เด็กเวรเนี่ยคือตัวกระโดดเชือกเนี่ย ทำไมตัวมันเล็กจังเนี่ย เฮ้ย เนี่ยดูทำไมตัวเล็กอย่างนี้ ไม่เข้าใจ เฮ้ยไม่ต้องมาตามไม่ต้องดัน ไปนู่นไป ไปตรงนู้นไปเลย เด็กกินมันชินะโฮ ไม่อยากพูดเลยเด็กกินมันชินะโฮ ไปนู่นไปไปตรงนู้นไปตรงนู้นเลยไปตรงนู้นเลย ไปตรงนู้นเลย ไป ไปด้วยกันเลยนะ ไปด้วยกันเลย ไม่ต้องกลับมา
โอ้ย
นี่ดู โอเค เดี๋ยวผมขอ โอเค
โอเค
ไม่ต้องมาเลยนะไอ้เด็กกระโดดเชือก โอ๊ย ติดเลยเนี่ย ไปตรงนู้นไปกัน ไม่ต้องมานึกมาบอก โอ้ย ติดอะไรเนี่ย อีกแล้ว ไปนู่นไป ไปตรงนู้นไปนะ ไปนู่นไป ต้องมาแรก วิ่งละ
จากไหนวะ
ไปตรงนู้นไป ไปตรงนู้นไปเลย ไปนู่นเลยสวิฟ เดี๋ยวขอกินข้าวก่อนนะกัน กินข้าวกันนี้ก่อน โอเค นั่นนี้ได้ เอา ก็ซีซีซีไปนู่นเลย
ลงทะเลเนี่ยเหรอ มีอะไรเก็บเนี่ย บ้าเปล่าเองเอาลงนี่เหรอ ลงทะเลเลยเนี่ย หาตกน้ำเฉยเลยเนี่ย ไม่โดนขัง ไปตกน้ำแล้ว
ไปไอ้ตรงขี้เลย
เฮ้ ย
เฮ้ย
ก่อนขังนี่หว่า
อยากเดินเหรอ
เอาไปตกน้ำเฉยเลยเนี่ย ไปน้ำก่อน 1 3
ไปโดนน้ำแป๊บซี่เยอะเลย เออไปตรงนู้นไป จะทำผิดให้เยอะเลยมี กรรไกรแบบไม่จำกัดไหม อันนี้ เออโอเค 66 ก็สั่งปิดไว้หมดเลย ไปนู่นไป ไปตรงนู้นเลยครูไม่ต้องมา เนี่ยเดี๋ยวเลือกหมดอ่ะ หมดทะลุ อ่ะ อ่ะ หมดนี่8ป่ะ88เหรอ88 85 ขวดนุ่ม เฮ้ย อ๋อนี่ ไอเทม กระจก อ่ะนี่ก่อนจะไป มาดูน้ำสาดหน่อยกู ไปตรงนู้นเลยไปตรงนู้นเลยนะไม่ต้องกลับมา เอาทะลุโป๊ะไป เอาหน้าทิ่มไปอย่างนั้นแหละเอาหน้าทิ่มไปเลย เห็นไหมดูฮะ อุ้ย อย่าทำให้ตกใจ จะออกมาเหรอ เอาหน้ามาทิ่มไป ฮะ ไปนู่น ทำไมไม่ดีตรงนี้นะ9ป่ะ นี่เหรอ
Looks like it's sweeping time. Gotta sweep, sweep, sweep. Gotta sweep, sweep, sweep. Gotta sweep, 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 sweep.
ตอนนี้กลายเป็นเล่นซับซี่อย่างมัน ดูฉากจบ ไปทางนู้นเลยไป ไม่ต้องมาแล้วนะ ไม่ต้องมาเลย ไปนู่นไปนู่นเลย ไปตรงนู้นเลยไป ไม่ต้องมาหา ไปนู่น เออไปตรงนู้นเลย แล้วพี่เบิร์ดเดสเราไม่น่าก็จะหมด ใช่ไหม เดี๋ยวสิ ไปทางนู้นดิ
I'm gonna take your candy.
ดูเคเหรอ อ่ะ งั้นครูไปไอ้กับไอ้บูนี่ไป อย่ามา
Looks like it's sweeping. Sweep, sweep, sweep. Sweep, sweep, sweep.
ดูบูบีลงหัว อ่ะ เอาไปเอาไปเอาไปไปง่ายเลย เออไปนู่น ไปด้วยกันเลยนะไปตรงนู้นเลยนะ ไปตรงนู้นเลยนะ เออกวาดไปทั้งครูเลยไปไปกันอยู่ เห็นไหม ชนกันอยู่อย่างนั้นอะ บอกว่าอย่า
Gotta sweep, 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 sweep. Gotta sweep, sweep, sweep.
ไม่ต้องมาไปนู่นเลย ไปทางนู้นเลยไอ้มดแดงก็ด้วย
Gotta sweep, sweep, sweep. Gotta sweep, sweep, sweep. Gotta sweep, sweep, sweep. Gotta sweep, sweep, sweep.
I am coming. I'll take that. It's mine now.
เดี๋ยวจะทำนะ
เรากินข้าว ถึงแค่เรากินข้าว กินข้าว
ไม่ต้องมาสิครู ไปด้วยกันเลยแบบ ชิวๆไปนู่นเลย ผมจะทำยังไง ก็เขียวทำยัง ก็เขียวทำยังไง อืม คู่น้ำกับ อืม มา พูด
หมดแล้วจ้า นะชิบะ
Looks like it's sweeping time.
จังไก
I see you, friend.
แปดเหรอ อะไรอะฮ่าเนี่ย อืมผิดไปเยอะเหมือนกันนะ แต่ว่าคุณยังไม่เห็นวิ่งเร็วแล้ว โอ้โห จะไปกันเลย ไป
I take it.
เดี๋ยว เดี๋ยวผมวิ่ง เดี๋ยวเอาไม่เอาหมดเลย เดี๋ยวเจอ วัดไหน อ้าว เดี๋ยวซ้ายพอดีมาสินะ หกหก ห้าห้า ห้าห้า
Congratulations! You found all seven notebooks. Now all you need to do is.
ดึงดัง
<laughs>
มา อยู่นี่ครู อยู่นี่ครับ ไปโน่นเลย อ๋อฉากก็เหมือนกันเลย
Looks like it's sweeping time.
อุ้ยใหม่อีกอะ ไปทางนู้นไป มีคนถามว่าทำไมไม่ใช้ตัวที่มันแบบ ทะลุเหรอครับบอกว่าไม่อยากใช้อะมันใช้แล้ว มันทะลุไปแล้วมันง่ายไปอะอยาก ไปดูนี้เลย เดี๋ยว วิ่งไปแล้ว อันนี้ไม่มีครูใหญ่นะคะอยู่ในห้อง
I am coming, ready or not, here I come.
ห้าม มา ห้ามมา ฮะให้เดี๋ยวตุ่งเท้า
Let's play. I wanna play with someone.
ก่อนนะครับผมลดเสียงก่อนแล้วกัน ไปนู่นไปนะไปนู่น เดี๋ยวผมต้องใช้หมวกนี้ เดี๋ยว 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 เดี๋ยวขอพัก stamina ก่อน ทำไมห้องมันไม่โรงอาหารไม่มีอ่ะ เอาไว้ ไปนู่นก่อนเลย ทางนี้เหรอทางนี้เหรอ ใช่ ไปเลยนะ ไปอย่างนี้อย่างนี้ ผู้ใหญ่ เดี๋ยวโบ อันนี้ ทางนู้นก่อน ไปทางนู้น ไอ้ทีไม่ต้องโผล่มาเข้าไปในนั้นมา สร้าง เอาหมวกนี่มา ไปนู่น ไปนู่น นี่ถามว่ามีคนถามว่าผมจะเต้นอะไร เต้นปลาใส่ไปเลย เอ้ย ทำไมไม่ผ่านอ่ะ วางไป เฮ้ย ไปนู่นนะ อันนี้สิ ออกไม่น่าจะได้มั้ง ดูก่อน ถ้ามีต้นศักดิ์สิทธิ์ด้วย
Go on, blow out the candle.
มากิน
กดไหนอ่ะ
กดหมดทะลุหน่อย อ้าว เดี๋ยว
หรือว่าเขา มาไม่ได้อ่ะ
นี่ไงทางลับ
ไอพี่ปาขึ้น
ทางลับนี่เหรอ เดี๋ยวผมลองไปดูนะ ใช่
ทุกคนก็เห็น
ทุกคนเห็นนั่นไหม ใครอ่ะ อันนี้ผมไม่รู้ตอนเขาไปทางนี้แต่ ว่าผมมาทางเนี้ย
แล้ว
ใครอ่ะ
แพง ใครอ่ะ
กำแพงเหรอ
เฮ้ยเดี๋ยวลองดูก่อน อะไรวะ
เฮ้ย โอ้ทำไม
กูกลายเป็นลูกโป่ง
เอายูเอฟโอดิ
มีพวก
หมดย่า
ใครเขาติดแบบเขาเนี่ย
Collect two
อะไรเนี่ยหมดย่าหมดย่อ
doors. You need to collect two notebooks before you can use these doors. You need to collect two notebooks before you can use these doors.
ไปตรงนั้นเลยนะ มันนี่คือห้องเดิมเหรอ
อุ้ยใครตด กินเหม็นเหม็นนะ ตดเหมือนกัน
เนี่ยคือใครเนี่ย
ใครควบคุมน้องมาใช่
ใครก็ไม่รู้อ่ะ
เรียกใครควบคุมน้องมาให้หน่อย
ใครที่ดูก็คอมเมนต์มาหน่อยนะเพราะว่าในคลิปผมก็เจอไอ้เนี่ยอีกอะ ไปได้ไหมไม่ได้หรอ
ไม่ได้
ออกกันโอ้คุยแล้ว
หาทางออกไหม
เออ ฮะ เดี๋ยว
ห้องอะไร
ใคร ผมเข้ามาผิดความแล้วหรือเปล่า ไหนให้มอง ไอ้นี่ใครอ่ะ อันนี้คือใคร
ไม่ใช่ ไปที่นี่ก่อน
ไม่มีแค่นี้
หาคนนี้หน่อย ลูกหมูป่ะ
แค่นี้ ไม่เห็นจะมีอะไรเลย
นี่กูแล้ว
โอ้ติดโควิดด้วยไงหรือว่าเป็นโรค
เป็นลูกจำ
โอ้โห นี่ไง
อะไรอ่ะ เมื่อกี้ป้อนอ่ะ
โต๊ะทำ อันนี้คืออะไรอ่ะผมไม่รู้
หาทางออกก่อน
อันนี้เนี่ย
เรา
นี่ให้มองไปที่ประตูเฮ้ย
ก็ต้อง
ใครอ่ะ อุ้ยมีคนอยู่ในห้องใหญ่ ห้องนั้นด้วยเหรอ
ด้วย เดี๋ยวค่อยไป
เอาตำกล้วยไปแล้ว เดี๋ยวก่อน
ไปเลย มันไม้กูอ่ะ เค้ก
มีทางลงไหมเนี่ย ทำได้ยังไง เข้าทางนี้เข้า ผมมาเข้านี้ดู อะไร น่าจะต้องมาเจอฉากอันนี้แน่เลยไอฉากแบบครูเยอะ นี่อันนี้เขาเขียน คนข้างล่างอะคือมีคนอยู่ อะไรอ่ะ
อ่านไม่ออกอ่ะ
เฮ้ย ข้างบน เฮ้ย บานาน่า จะเกี่ยวกันปะ
กล้วยภาษาอังกฤษว่า
บานาน่า บานาน่า ไม่ใช่ ถูกแล้ว ถ้าไม่ใช่นี่ หามา
ฟาดหัวตัวเอง
ฟาดหัวตัวเองแต่ว่า ทำข้อสอบอยู่ไหนอะ เอ้า
นี่
เราก็ทำข้อสอบแล้วเนี่ย อ้าว อะไรเนี่ย อ๋อ โอ้ ผลักได้ หล่นได้ แค่รูปปั้นเนี่ยนะ แต่ว่าอย่างนี้ก็คือเล่ม 9 ไหนในชั้นนะ ไอ้เนี่ย อันนี้คือไข่ ก็ไม่รู้มันเหมือนหน้าไหนแต่โผล่มาอย่างนั้น ตีก็รัวจังไอ้เนี่ย อันนี้คือห้องอะไร